สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปนอกสถานที่แล้วเห็นไหมครับว่าการทำออนไลน์เนี่ยทำที่ไหนก็ได้นะ เอาเป็นว่าตอบคำถามเพื่อนใหม่ดีกว่า ก็คือ อาทำยังไงให้สินค้าเนี่ย มันขายได้ทุกวัน วันนี้ผมจะ ให้เทคนิคสักสามข้อนะครับสำหรับมือใหม่นะที่เอาไปใช้ผมว่าใช้ได้ แล้วก็สามารถทำให้ร้านค้าเนี่ยเติบโตแน่นอนนะครับหนึ่งก็คือ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับอยากให้ร้านค้าที่เราเปิดใหม่เนี่ย มันโตเร็วภายในหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนมียอดขายเนี่ย นะครับให้เรานะครับเน้นเรื่องของการ ลงสินค้านะครับทุกวันลงสินค้าให้เยอะขึ้น นะครับอย่างน้อยวันละชิ้น แล้วก็ที่สำคัญนะครับลงสินค้าเป็นแนวตัวล่อ สินค้าตัวล่อก็คือสินค้าที่ราคาไม่แพงมาก นะครับ คำว่าไม่แพงก็คือไม่เกินไม่ควรเกินสามสิบเหรียญนะ ของพวกนี้ มันจะเหมาะกับร้านค้าใหม่ๆเพราะว่ามันทำให้ มันถูกขายง่ายลูกค้าตัดสินใจไม่ยากในการซื้อสินค้าเรา อย่าลืมนะครับว่าร้านค้าใหม่เนี่ยมันไม่มี ranking มันไม่มีเรตติ้ง บนร้านค้าเราจะต้องสร้าง เรตติ้งสร้าง ranking ด้วยการขายได้และที่สำคัญนะครับถ้าเราขายได้ทุกวันน่ะ ตอนที่เราขยาย limit เนี่ยเราก็จะได้ limit มาเยอะด้วยใช่ไหม นะครับสำหรับ limit เนี่ยเพื่อนใหม่ไม่รู้ก็ไปดูคลิปเรื่องของการขยาย limit ได้เลยนะครับ สรุปข้อหนึ่งก็คือลงสินค้าทุกวันแล้วก็ไม่ต้องลงแพงมาก นะครับให้สินค้ามันเป็นตัวล่อล่อให้ลูกค้าเข้ามาที่ร้านค้าเราเยอะๆก่อน ต่อไปอันที่สองนะครับเน้นโปรโมทนะครับเพราะว่าเพื่อนใหม่ๆเนี่ย จะไม่สามารถทำพวกโปรโมชั่นได้ใช่ไหมเช่นคูปอง อ่าการทำป้ายลดราคามันยังทำไม่ได้เพราะว่า ร้านค้าใหม่ๆเนี่ยส่วนมากไม่ได้เปิด store เพราะฟังก์ชันพวกนั้นเราต้องเปิด store ก่อนเราถึงจะ ทำได้ใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งเลยนะที่ eBay ให้มากับ Account ใหม่ๆก็คือการโปรโมทนั่นเองนะครับการโปรโมทเนี่ยมันช่วยดันสินค้าเราให้ติดหน้าแรกๆ ใช่ไหมครับข้อดีของการโปรโมทบน eBay ก็คือ eBay อ่ะโปรโมทให้ก่อน นะครับขายได้ค่อยเก็บค่าธรรมเนียม สำหรับค่าธรรมเนียมตรงนี้ นะครับ eBay บอกแล้วว่าสินค้าตัวไหนนะครับที่มี อัตราการโปรโมทกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ลูกค้ามองเห็นแล้วก็คลิกเข้ามาซื้อเนี่ย เราก็เอาตามที่ eBay แนะนำเลยครับเพราะว่าจะช่วยให้ eBay ช่วยดันถูกไหม นะครับเราก็บวกเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเหมือนที่ผมบอกนะครับว่า สินค้าตัวไหนที่เราซื้อฟังก์ชันเสริมหรือโปรโมทเพิ่มเนี่ย นะครับ มันคือการจ่ายเงินให้ eBay ถ้าเราจ่ายเงินให้ eBay eBay ก็จะช่วยดัน เรานะครับส่วนร้านค้าอื่นที่เขาไม่ได้โปรโมทเขาก็ไม่ถูกดันขึ้นมาอยู่แล้ว นะครับ ถูกไหมฮะลูกค้าก็จะเห็นแต่ของเรา ก็ไม่ต้องกลัวบวกเข้าไปได้เลยนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่ eBay แนะนำอย่างน้อยเนี่ยการโปรโมทเนี่ยมันช่วยให้ลูกค้ามองเห็นได้ง่าย แล้วเราก็มีโอกาสขายได้ด้วยเนาะแล้วพอเรามียอดขายเนี่ยเราก็มาปิดโปรโมทก็ได้หลังจากที่เราโปรโมทไปแล้วเราเริ่มขายได้ อ่านะครับ อันนั้นคือข้อสองนะครับ วิธีการที่สามนะก็คือลงสินค้าให้หลากหลายไว้ครับ เน้นหลากหลายหลายๆหมวดไว้ก่อนนะครับสำหรับการเริ่มต้น เพราะว่านะครับการลงสินค้าหลากหลายเนี่ยมันช่วยดันร้านด้วยนะ และที่สำคัญนะครับพอเราขายไปหลากหลายหมวดเนี่ย สักพักเราจะเริ่มรู้นะครับว่าหมวดไหนอะ ที่ขายดี เพราะฉะนั้น พอเรารู้ว่าหมวดไหนขายดีเนี่ยเราก็ไปเน้นที่หมวดนั้นก็ได้ สมมุตินะครับว่า เราลงพระเครื่องด้วยเครื่องสำอางด้วย eBay Motor ด้วย ปรากฏว่า ขายไปสักพักอ่ะ eBay Motor มีลูกค้าซื้อเยอะกว่า Account นั้นเราก็ดันเฉพาะ eBay Motor เลยก็ได้ นะครับ เราจะได้ทำงานหน้าเดียวแล้วก็ทำให้เราลงสินค้าได้เร็วขึ้นนั่นเอง นะครับ แต่การลงสินค้าที่หลากหลายอ่ะนะครับ คือลูกค้าเนี่ยบน eBay เนี่ยก็หลากหลายเหมือนกันใช่ไหมเวลาที่เขา search เนี่ย เขาจะได้ search เจอเรา บ่อยๆไง แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมือใหม่ๆ ควรลงสินค้าที่หลากหลาย ไม่ควรลงแบบเจาะเจาะไปหมวดใดหมวดหนึ่งนะครับ เน้นความหลากหลาย ไปได้เลยนะครับ นี่คือสามวิธีนะสำหรับ การเริ่มต้นของเพื่อนใหม่ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย ปั้นร้านได้แล้วก็ขายได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง เพื่อนๆลองไปทดสอบใช้ดูนะครับ ได้ผลไม่ได้ผลติดขัดปัญหาตรงไหนก็สามารถถามกลับมาใหม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ